ขอขอบคุณคำแปลจากเพจ แปลไปใครอ่านด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ทายาทแห่งอาณาจักรปันกู เออ ที่นี่ที่ไหนกัน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ้ฟึ่มดวงตาปีศาจ เฮ้ยจ้า สายเลือดแห่งปันกู ยังไงซะ เจ้าก็หนีข้าไม่พ้นหรอก เออ เออเนะนี่มัน อาชิก เออ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่ตาของฉัน มองไม่เห็นจริงๆเหรอ ที่นี่คือที่ไหนกัน เออ นี่มันกลิ่นอะไรกัน กึกกึกกอกแกก เฮ้อ นะนี่มัน อะฟีด ฟีด ฟีด ปูด เฮ้เฮ้เฮ้เป็นไงล่ะ เฮ้ย เปรียง ตุ่ม เออ ไอเจ้าสุนัขตัวเหม็น แกมาที่นี่ได้ยังไง เฮ้ เจ้าหนุ่ม เราพบกันอีกแล้วนะ เฮ้เฮ้ เออ ฮ่านั่นนะนาย นี่นายพูดได้งั้นเหรอฮะ เอ๊ะ นี่นาย ฉันไม่ได้เป็นใบ้นะ เฮ้ยจะปุ๊บ นายต้องเป็นสัตว์ประหลาดแน่ๆอ่ะฟุบ เฮ้ยจ้า ฟิว อะเปีย เจ้าเด็กน้อยเอ้ย เออเออเออ เจ้าหมาประหลาดนี่ มีพลังวิเศษมาก เวียว ตุบ น้อย เจ้าเด็กโง่ เป็นถึงเจ้าแห่งปีศาจ แต่ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร สัตว์แห่งวิญญาณ เป็นสัตว์ในตำนานของปรมาจารย์ปีศาจ เป็นคู่หูที่ดีและหายากมาก แง่ง หือนายนี่นะ สัตว์แห่งวิญญาณน่ะ เออ ตัวเล็กขนาดนี้เนี่ยนะ นี่เจ้าหนุ่ม นายจะไม่เป็นคู่หูกับฉันก็ได้นะ แต่ว่ายังไงนายก็ต้องยอมรับฉันอยู่ดี หือ เฮ้อ ฉันขี้เกียจจะพูดกับนายแล้ว เออ น้ำลายไหลแห่ กริง กริง นี่จางซู มีงานด่วนที่มหาวิทยาลัย นายรีบมาที่นี่เดี๋ยวนี้ อ๋อ ได้ ตกลง ฉันจะรีบไป ฮะ โอ้โห เงียบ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  น้อย เจ้ามาบ้า นี่แก มันก็แค่บะหมี่ชามเดียวเองอะพู แอะแองแองแอง เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการกับแกทีหลัง เฮ้ย บัตรสมาชิกใหม่ชมรมผู้ปราบปีศาจ การจะเป็นผู้ปราบปีศาจนั้นต้องปฏิบัติตามกฎที่เข้มงวด การจะเข้าเป็นผู้ปราบปีศาจทุกคนจะต้องมีบัตรผ่านไม่ว่าจะเป็นชนชั้นระดับใดก็ตาม สำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนต้องลงทะเบียนเข้าฝึกอบรมและสอบให้ผ่านถึงจะเป็นผู้ปราบปีศาจได้ หากนายต้องการเรียนคาถาขั้นสูงกว่านี้นายจะต้องสอบให้ผ่านการเป็นสมาชิกใหม่ซะก่อน เออมั่นใจได้เลยฉันสอบผ่านแน่นอน ณฐานฝึกผู้มาใหม่ในเมืองซีเฉิน ฮะโอ้โหมีผู้ปราบปีศาจเยอะขนาดนี้เชียวเหรอในเมืองซีเฉินนี้น่ะ ฮะทำไม นายอย่าบอกนะว่านายกลัวน่ะ ฮะผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน เธอชื่อฮานซิกิเป็นประธานนักศึกษาของมหาวิทยาลัย เอช ฮะนี่น่ะเหรอคนที่จะมาเป็นผู้ปราบปีศาจทำไมถึงดูแย่ขนาดนี้ล่ะ ฮึ แล้วเธอจะได้เห็นว่าฉันทำอะไรได้บ้าง หากหัวหน้าระดับห้ามีความสามารถเลือกผู้นำของอาณาจักรปันกูเพียงเท่านี้เราคงต้องเลือกกษัตริย์โดยเร็วที่สุดแล้วล่ะเธอจะว่าไงล่ะ ฮะ ฉันไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องนี้กับเธอ เฮ้ยจิ๊บปั๊บน้อยนี่เธอ เฮ้ยจิ๊บ ฉันไม่มีวันยอมแพ้พวกนายหรอกนะเฮ้ย เออเออนี่ฉันไปทำอะไรให้เธอโกรธกันล่ะเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ใช่แล้วใช่แล้วฉันจะเอาชนะเจ้าเด็กนี่เอง เออนี่เดี๋ยวสิเซียวชิงรอฉันด้วย ฐานฝึกอบรมระดับห้าคืออะไรกันนะ ฐานฝึกอบรมระดับห้าคือกลุ่มของนักเรียนในเมืองซีเฉินซึ่งประกอบด้วยมหาวิทยาลัยห้าแห่งได้แก่มหาวิทยาลัย Z และมหาวิทยาลัย X เพื่อที่จะเป็นประธานของกลุ่มระดับห้าแห่งต้องมีการแข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่งนี้ และการแข่งขันระหว่างมหาวิทยาลัย Z และมหาวิทยาลัย H นั้นที่รุนแรงที่สุด ประธานของกลุ่มระดับห้ามาจากมหาวิทยาลัย Z เป็นเวลาเจ็ดปีติดต่อกัน เออนี่หมายความว่าผู้ที่มาจากมหาวิทยาลัย Z จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าชิงตำแหน่งประธานกลุ่มระดับห้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกมามาดูนี่เถอะ แอด เออนี่เราสอบไม่ผ่านการเป็นสมาชิกใหม่ของผู้ปราบปีศาจอย่างนั้นเหรอ เออทำไมมันยากจังแล้วเราจะไปบอกหัวหน้ายังไงล่ะทีนี้ หือเออกว่าจะผ่านการรับรองนี่มันยากขนาดนี้เชียวเหรอ สถานที่ทดสอบสมาชิกใหม่โอ้ต้องต่อสู้กันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอ การทดสอบรอบที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นอะแกรกแกรกแกรก อะตึม